สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกจ้าพี่น้องมานี่ มากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องบ่ กินข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นก็ส้มตำมีแต่พ่นตักยกได้แล้ว
ตำบักหุ่ง
ยกนี่ยกจังสี่แม่ยกสี่แม่หนู
อ๋อ
ยอดบังยมเด้อค่ะยอดบังยม
ยอดบักยมจ้ะพี่น้อง กินยอดบักยม ตำใส่ถาดเลยพี่น้องนี่ก็เรียกก็ตำถาด ซี่โครงไก่อาหารจระเข้ พี่น้องเนี่ยยอดบักยมกระถินจ้ะพี่น้องผักกระถินนะ น่ากินคักเดี๋ยวก็จะกิน เป็นตาแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องมากินเด้อพี่น้องเอ๋ย
มาเด้อมาเด้อนี่มาเด้อนี่
นี่ พี่น้องมากินน้ำกันจ้ะนี่ มากระถินน้ำ
กินกันไม่ไงจะบอมจะบอม
อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่ตกบ่น้อฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย
นี่ต้องกินแบบนี้
ตากข้าวอยู่บ่ได้ไปตากน้ำเขาค่ะแต่เบิ่งกันผู้เฒ่าอยู่เฮียน กระส่วนพี่น้องมากินส้มตำน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
กินแบบนี้
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้ะ จะกินช้อนมันไม่กินช้อนสิ
ไม่วันเราก็กินแบบนี้
ไม่เอาอ่ะกินยาก
แกก็กินช้อนอยู่แกถนัดช้อนเรากินแบบ
เดี๋ยวฉันจะเอาส้อมก่อน
มาไม่เอาเราจะเอามือเอา
เดี๋ยวจะเอาส้อมก่อนแกกินมือเลย
วันหลังจะกินอะไรกินมือหมดแล้วอ่ะ
ฉันกินส้อมเอา
เออ
กินเลยกินเลย พี่น้องมากินน้ำกันได้จ้า กินอาหารจระเข้
นี่ มาเด้อมาเด้อ
ยอด
ใส่อย่างนั้นกินงั้นแหละอร่อย
กินเคยกินบ่ตำหุ่ง
บักย่อมพี่น้อง
เอากระถิน
ยอดบักย่อม
นอดกระถิน
ยอดกระถินยอดบักย่อม
นี่กระปุ้น มาเด้อมาเด้อ
บ่ได้กินมัน20-30 ปีเลยพี่น้องเอ้ยจังสี่ คิดฮอด ปีนี้มาอยู่บ้านโดนแล้วก็ได้กิน
เราจะได้กินข้าวน้ำกันเนาะ
นี่แน่
กินช้อนกิน เป็นยายนี่พากินหมูกระเม็ดจังสิล่ะจะบอมหนักตรง
ไม่เอา
อีสานพาสวบ
อร่อย
อร่อยไหม
ส้มตำอร่อยแกใส่ชูรสเยอะใช่ไหม
ใส่ช้อนเดียว
โอ้ช้อนเดียวไม่ธรรมดาช้อนโต๊ะนะ
เราใส่ช้อนเก้าอี้ไม่ได้ช้อนโต๊ะ นี่ไหมเราใส่ช้อนโต๊ะไม่ได้ใส่ช้อนเก้าอี้
แซ่บจ้ะพี่น้องยอดบักยม ตำบักฮุงกระปุ่น น้ำลายไหล
กินคำใหญ่ๆเลย นั่งแบบนี้ใหญ่เออ
วางเลยเดี๋ยวก็เช็ด
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยแล้วแกใส่ชูรสเยอะ
เราใส่ช้อนโต๊ะไม่ใส่ช้อนเก้าอี้
เราก็ กินก่อน
แกกินผักคำใหญ่ๆนะมันถึงจะอร่อยกินน้อยๆไม่อร่อยนี่
ก็ใหญ่ขนาดไหนละแกมันก็เต็มปากเคี้ยวได้เหรอ
จะไม่เห็นยายนี่พากินบอก
ไม่เอา
อีสานพาสวบอ่ะ
อันนั้นยายแต่นี่อันนี้มันยายแตน
มอง อืม ไม่รู้ว่าตอนห้องยังกับธรรมดา
ตำใส่มะเขือด้วยเนาะ
อืม
ดีนะที่จำใส่ครบ
อืม ดีนะที่จำใจกรุ
อ่าแซ่บเด้อ
น้ำมาหาก็ปุ้นหมดแล้วแกกินเลย
อาหารจระเข้
หลวงพ่อมาวันที่16มาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ทำไมแกรู้อ่ะ
ก็เขาบอกมาก็เห็นป้ายเขาติดไว้
เหรอ
หลวงพ่อนาม
พี่น้อง วันที่16เนี่ยก็จะไปหา หลวงพ่อหลวงปู่ศิลา
อ๋อ
หลวงปู่ศิลาพี่น้องมาบ้านใกล้ๆคอยได้โอกาสมาพอดีก็อยาก
คุณมีบุญ
ไปพี่น้องอยาก
คนมีบุญเนี่ย คนมีบุญเนี่ย
แม่นบ่
แจ้งในพ่อหลวงพ่อศิลา
สั่นก็จะเป็นมีบุญมาตรงกุลาแบบนี้
ครับสมน้ำเนาะ
แกเคยไปเห็นวัดนนท์ตื้นยังสวย
ยังไม่เคยไปอยากจะไปอยากจะไปเนี่ย บอกกันพี่น้องว่าจะไปอัน
ใครไปมั่ง
วัดโน่นชื่น
กินส้มตำก็บอกกันว่าจะไปหาไป วันที่16นี่ หลวงปู่ศิลาสิมา พอไปมาจากหลวงปู่ศิลาแล้วก็อัด กลับมาแล้วก็กลับกรุงเทพเลย กลับกรุงเทพเลย สิไปสนามบินเลยพี่น้อง ตื่นนั่นอัน ไปหอดคนแจ้ง
K kommer ni?
เช็คอินเลย
กินแกกิน
แกกระแซบ
บอกว่าแกกินได้กินได้กูจะสลบแล้วตอนนี้
เอาส้มจะไปไหน โอ้นี่
แกก็เกี่ยวมากที่มันลุก
มันลก
ถ้ามันไม่เหรอ
มะกอกไปไหนนะ
นี่
อ๋อ <laughs> มันเงกอันนั้นมันเงกมันเงก
นี่ไงมะกอกเนี่ย เก็บพวกผักบุ้งผักอะไรมา แล้วก็ตำข้าวปุ้นซาวกินอร่อย
ขอบคุณซาวแบบไหน
ต้มน้ำปลาร้าแล้วเอาผักบุ้งเอาอะไรผักมาต้มไม่เยอะแล้วตำข้าวปุ้นซาวกิน
อ๋อเหรอ ก็เรียกข้าวปุ้นซาวเหรอ
อร่อยไหม
อาหารจระเข้
ถ้ามีเป็นตัวอร่อยเนาะประเด็นเนาะ
ไม่เอา อันนี้มันมีสมัยใหม่แล้ว เขาไม่กินเป็นตัวแล้ว มาที่บ้านก่อน
ข้ามใหญ่ๆแกนั่น
เอ็นที่บ้าน เผ็ดขนาดนี้
กินไม่หมดนะ หมดโดนนะเนี่ย
พี่น้องมากินน้ำกันจ้า
มันเป็นทีหลัง
มันสิ
พี่น้องเผ็ดแห้งตายไปแล้วคนหนึ่ง หลานชายตายน้องชายตายไปแล้ว เผ็ดแห้ง เหลือแต่ข่อยสองคน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว พริกแห้งมันเผ็ดที่ตามหลัง
ผักกองเท่าภูเขาเลยเนาะ
ทำไมไม่กินผักกัน เดี๋ยวฉันจะกินมันยายนีก่อน
กินเดี๋ยวหาไม่เจอ
กินมันยายนีเห็นไหม
กินไม่ต้องกินเหมือนเขาเรากินเหมือนแกนี่แหละอร่อยดี
ฉันกินแบบนี้
ไม่ต้องไปกินเหมือนใครกินเหมือนเรานี่แหละ
เออเอามือกินอย่างนั้นแหละกินมาเอาส้อมตักมันไม่นัว ไม่อร่อย
ก็มือกินผักไง ส้มจะกินผักได้ไง
ที่หาบ่ห้องหาหาเลยไปกินไอ้ ที่บ่ห้องหาหาไปกินไอ้
ก็ผักตาสิบ่
ไปบ้าน ไอ้โม่ไหม
น้องไส้กับเพชรไปน้อง เป็นแห้งไปแล้ว
เผ็ด เผ็ดแห้งไปแล้ว
อันเราเวิร์ดละ
กินเลยนะกินมาเยอะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมันใส่อีก
นี่ไงแกกินก่อน
หมดแล้วเหรอ
นี่ ว่ามันจะนี่นะเมื่อกี้แกกินไม่หมด
ใส่โม่ว้าวมันเศร้าหลัง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ปลา
นุ้ย เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้งมันตันมันจะขาคอยคักๆได้ไหม
บอกว่ากูกินได้มึงก็กินได้นะกูก็เป็นคือกัน
สันดานชอบชั่วอย่างดี มันตามไม่คอยกินบักยางเผ็ดเลย พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องอยู่แถวนี้อยู่ร้อยเอ็ดนะพี่น้องผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดมันก็มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เวลากลับไปปุ่นเวลากินยังไปจะได้กินหอด
แซ่บเซ้ยมันว่า
เลยกินหอดเนาะ
เฮ็ดแซ่บเซ้ย
กินผักกินข้าวในยังสิไหม เฮ้ยเนี่ย
กินโลดใหญ่ๆนะกินได้
กินมันเป็นยาสมุนไพร เป็นยาสมุนไพรปากเหม็น
บ่ได้เหม็นปานใดมาเลยเด้อ
โอ้ยอีสานปลาสด
จะพาอะไรก็แมวกระเลอะเลย
ก็ได้รู้
ไม่เป็นไรก็เอาผ้าชุบน้ำ สกมก อีก หลายสิบปีแล้ว20 30 40 ปีไม่ได้กินมันเลยนะ
เรากินทุกวัน
พี่น้อง แต่เผ็ดแห้ง
กินยางไก่
ก่อนจะไปหากินอย่างอื่นก่อนไปเผ็ดแห้งเผ็ดสุดๆเลยหูอื้อมาเลยพี่น้องจะได้กับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาเผ็ดน้ำกัน ผู้ใดเผ็ดกับมามวนน้ำกันได้พี่น้อง อันขอบคุณหลายๆสำหรับเขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์สำหรับคน กดติดตามให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อมาเผ็ดน้ำกันจ้าโอเคจ้า สวัสดีค่ะเผ็ด สำหรับ